สวัสดีครับร้านสมคิดการค้าครับวันนี้มีขลุบนั่งเข้าใหม่ครับ10ตัวนะครับของ Double Big Gun นะครับปืนใหญ่คู่นะครับ ตัวนี้2เมตรครับ2เมตรราคาอยู่ที่ 16,500 นะครับ 16,500 รับเองก็ มีส่วนลดนะครับช่วยค่าน้ำมันนะครับ เหล็กเป็นไงช่างเหล็กตัวนี้
เหล็กล่าง หน้าสองครับ
นี่บ่เหล็กล่างหนาสอง
แม่น
ไม่ก็หนาดีทนทานเนาะ อันนี้ก็คือ ปืนใหญ่คู่นะครับคุณภาพครับแก้วนะครับ ราคาก็เลยสูงกว่าท้องตลาดนะครับแต่ว่าคุณภาพที่ท่านได้ไปก็คือใช้ยาวๆนะครับผม ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 16,500 บาทนะครับร้านเราก็ มีจำหน่ายนะครับสำหรับ ขลุบนั่งนะครับเดินตามนะครับ อันนี้ เมตรห้าก็มีนะครับเมตรห้า ตัวนี้อยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ 12,500 บาทนะครับ1.50 เมตรนะครับ ถ้า2เมตรตัวนี้ 14,900 บาทนะครับ2เมตรนะครับ มีนะครับมี2ค่ายนะครับ อันนี้คือปืนใหญ่คู่นะครับสนใจก็ มาดูสินค้าได้นะครับอยู่ที่ร้านสมคิดการค้า บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับ ขลุบเดินตามนะครับหรือว่านั่ง ย่ำหน้าแหละครับพี่น้องโอเคครับประมาณนี้แล้วกันครับ